สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว HAYDAY ทุกๆคนนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เรามาดูวิกฤตนี้กันนะคะ ทุกคนนั่นก็คือวิกฤตเบอร์รี่ล้นตลาดนะคะทุกคน ซึ่งประเด็นนี้นะคะ พี่ก็หยิบยกขึ้นมาเอง เพราะว่าสงสัยมากเลยนะ เวลาจะซื้ออะไรในปฏิทินเนี่ย มันเป็นอะไร ทำไม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปฏิทินเนี่ย มันถึงเป็นเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เนี่ย พอเราจะมาหาซื้อของที่เราต้องการจะซื้อนะคะ ซึ่งเปิดไปก็แบบ เออ เบอร์รี่มันมีทุกหน้าเลยเว้ย แต่พอเทียบกับตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองนะคะว่า เออ มันเป็นอะไรอะ ทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้อะทุกคน นั่นน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง คือเลเวลน้อยๆ ก็สามารถซื้อพุ่มเบอร์รี่ได้แบบนี้ เห็นไหม แล้วประเด็นที่สองคือ มันสวย คือมันใช้เอามาตกแต่งฟาร์มได้น่ะทุกคนเข้าใจไหม คือแบบ อ่ะ ลักษณะอย่างพี่เนี่ยนะ อ่ะ แปลงพวกเนี้ยไม่เกี่ยว เพราะว่าตั้งใจปลูกใช่ไหม แต่ไอ้พวกเนี้ยแบบ ถ้าเราปลูกแบบกระยุ้มกระยิ้มไว้ข้างๆบ่อ ข้างๆแบบต้นไม้อะไรแบบเนี้ย มันก็ดูสวยเว้ย เฮ้ย มันดูแบบ เออ พอมันแห้งมันก็ยิ่งดูแบบบางคนก็ต้องการนะคะ เพราะว่าแบบเคยเห็นใน ในกลุ่มนะคะ มันมีแบบ เออ เขาเอาแบบต้นไม้แบบต้นส้มแห้ง แล้วก็เบอร์รี่แห้งไปแบบ ไปแบบประกอบไปทำไว้ใกล้ๆกันเนี่ย มันเป็น มันเหมือนเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคน มันก็เลยเป็นไวรัลหนักมากนะ ตอนนี้ก็คือแบบใครๆก็อยากจะปลูกพุ่มเบอร์รี่นะทุกคนใช่ไหม ฉันว่าฉันน่ะไม่ได้คิดไปเอง แต่รู้สึกว่ามันสวยนะ เนี่ย มันดูเป็นพุ่มไม้ที่สมบูรณ์แบบอะ ที่รู้สึกว่าไม่เก็บก็ได้อะ มัน มันสวยอะทุกคน แต่คราวนี้เชื่อหรือไม่ เมื่อทุกๆคนแบบก็คิดแบบนี้ทุกคนบางคนก็บอกว่าสวย แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะปลูกแบบประดับสวยงาม แต่ก่อนที่มันจะมาเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้ มันก็ต้องผ่านเลเวลหนึ่ง เลเวลสองมันมาใช่ไหม แล้วเลเวลพวกนั้นอ่ะ มันก็ต้องปลูก ก็ต้องเก็บใช่ไหมทุกคน ทีนี้เก็บก็ต้องขาย นั่นแหละคือวิกฤตที่ทำให้พุ่มเบอร์รี่ล้นตลาด อ่ะไม่ใช่พุ่มดิ ไอ้เบอร์รี่เนี่ยมันล้นตลาดตอนนี้นะคะทุกคน แม้กระทั่งพี่เองก็ยังขาย และดูในตะกร้าฉัน <laughs> ไม่มีคนซื้อ รู้ไหมว่าแบบเราอะประกาศแล้วประกาศอีก ประกาศแล้วประกาศอีก ให้แบบให้คนมาซื้อเรา ก็ ก็ ขายยากมาก บอกตรงๆว่าขายยาก ไหนใคร มีใครขายยากมากๆเหมือนกัน ลองคอมเมนต์มาดูว่าแบบนานที่สุดกว่าจะได้ขายเท่าไหร่ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ต้องการน่ะมันมีน้อย ส่วนคนที่ปลูกอ่ะมันเยอะ ทีเนี้ยพอเขาจะซื้อเนี่ย เขาไปเปิดที่หนังสือพิมพ์ เขาจะเลือกซื้อคนไหนก็ได้เนี่ยดูสิ เยอะแยะไปหมดใช่ไหมอ่ะพอเราจะหาของที่เราต้องการเนี่ยยากมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยมันก็จะมีเบอร์รี่เข้ามาอ่ะดูนะ คือพี่อ่ะเป็นคนชอบเปิดปฏิทิน และเป็นคนชอบแบบเอาของที่แบบตัวเองไม่ค่อยมีเก็บไว้อะไรแบบนี้ เรารู้ว่าเราไม่ค่อยปลูก เราไม่ค่อยแบบเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ก็ซื้อซื้อไว้อะไรแบบนี้นะคะ แต่พอเปิดดูแล้วมันแบบเฮ้ยทำไมมันมีแต่เบอร์รี่อ่ะทุกคนก็คือคิดแบบนี้ ทีนี้ก็มาคิดแบบขนาดตัวเองอ่ะก็ยังปลูกไว้เพราะว่ามันสวยงาม เออ คนอื่นเขาก็เขาก็ต้องแบบเป็นอย่างเราใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันขายยากเว้ย มันก็ต้องประกาศแล้วประกาศอีก ประกาศแล้วประกาศอีก <laughs> เนี่ยแหละคือวิกฤตครั้งใหญ่เกิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน คือเบอร์รี่ล้นตลาดแล้วตอนนี้ เลเวลไหน เลเวลไหนก็ ก็ตัน บอกเลยว่าแบบ คือเป็นหมด พี่ไปดูเลเวล เลเวลเล็กๆของพี่เนี่ย ก็เป็น อืม มันแบบ เลเวลเล็กๆก็ปลูกได้ เออ ถ้าเขาแบบว่า เอ้ย แค่เลเวลร้อย up นะ ถึงจะปลูกแบบ ไอ้ต้นนี้ได้เนี่ย ถึงจะปลูกได้เนี่ย ก็ว่าไปอย่างใช่ไหม มันก็จะน้อย แต่คราวเนี้ย พอเลเวลเล็กๆก็ปลูกมันได้ ทำมันได้ มันก็แบบ มันเยอะไงทีเนี้ย ล้นตลาดฉ่ำเวอร์ คือพี่ก็เลยแบบ นี่พี่แบบ แต่ แต่ถ้าคนไหนที่ปลูกให้สวยงามใช่ไหม พอมันอยู่ที่ระดับเนี้ย ก็ไม่มีใครเก็บแล้วนะ เพราะว่าถ้า ถ้าคิดอย่างพี่อ่ะ พี่ก็คือไม่เก็บแล้ว เพราะว่ามันสวยแล้วไง แต่เลเวลก่อนที่มันจะสวยเนี่ย มันต้องเก็บไงทุกคนนึกออกไหม อืม แล้วคราวนี้ก็เอาไปขาย เอาไปขายก็ขายยากเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในปฏิทินเนี่ย พุ่มเบอร์รี่มันเยอะเหลือเกิน <laughs> มันคงแบบ คือบางคนก็อยากปลูกให้มันสวยไง โอ้ไม่ได้ เธอมาขอซื้ออะไรเนี่ยนะ เออ มัน คือมันสวยอะ เวลานั่งคิดแล้วก็คือหลายปัจจัยที่แบบว่าทำให้หลายคนปลูกมันนะคะ เพราะว่าหนึ่งแหละมันก็สวย สองมันตกแต่งฟาร์มได้ มัน มันสามารถทดแทนต้นไม้สวยๆที่เราไม่มีได้อย่างนี้นะคะ ฟาร์มเล็กๆก็น่ารักได้ เพราะว่ามีต้นเจ้านี่ใช่ไหมล่ะ เออ บางคนก็คือ คือถ้าบางคนคิดว่ามันเป็นแบบต้นไม้ใหม่ มันเป็นต้นไม้ใหม่ แล้วจะปลูกขาย พี่ขอแนะนำให้ปลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่เนี่ยยังขายได้มากกว่าจะปลูกบลูเบอร์รี่ จริง เธอเชื่อเถอะ เธอเชื่อฉัน เออ เพราะว่าอะไร พี่อะปลูกแบล็คเบอร์รี่ด้วย อ่ะ ให้ทุกคนดูแบล็คเบอร์รี่อยู่ตรงนี้ ทุกครั้งที่ประกาศขายแบล็คเบอร์รี่อ่ะ เมื่อก่อนคิดว่าแบล็คเบอร์รี่อ่ะขายยากแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้นานเท่าบลูเบอร์รี่ค่ะ เพราะว่าแบบบางฟาร์มก็ไม่ได้ปลูกไว้อะไรมากมายเนี่ย บางทีแบบ บางทีเรือเขาก็ต้องการ ต้องการส่งเรือ ต้องการเอาไปผลิต อันนู้นอันนี้ แล้วทุกคนเชื่อไหม สิ่งที่ทำให้มันเยอะไปมากกว่านั้นคือ พวกเจ้าเครื่องผลิตต่างๆ อันนี้นะคะ แทบไม่มีเครื่องไหนเลย ซึ่งพี่ไม่รู้นะว่าถ้าเลเวลเยอะกว่าพี่อ่ะจะมีไหม แต่ว่าของพี่เนี่ย พี่นั่งดูแล้วนะ นั่งไล่ดูแบบเนี้ยว่า เอ้ย มีอันไหนที่เป็นส่วนผสมของบลูเบอร์รี่ได้เปล่า คือแบบบลูเบอร์รี่ทำน้ำได้เปล่า ก็ทำไม่ได้ เออ ทำน้ำไม่ได้ เอาทำแยมได้ไหม ทำแยมก็ทำไม่ได้ ซึ่งของพี่เนี่ย เห็นไหมมันปลดล็อกเลเวลเจ็ดสิบ ของพี่ยังทำไม่ได้ ซึ่งพี่ก็ ก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเราผลิตอะไรไม่ได้เนี่ย ทำไมเขาต้องปลดล็อกให้เราเนี่ยมี มีเบอร์รี่ได้ นี่ก็งง เพราะว่าถ้าเราผลิตอะไรไม่ได้อะ เราปลูกเนี่ยมันก็เฟ้อไง มันก็เยอะ นึกออกไหม แต่ก็ แต่ก็ดีแหละ เพราะว่ามัน มันก็สวยไง ก็ขอบคุณ มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ เออ วิกฤตนี้เฟ้อเวอร์ จริงไหมล่ะ ใครคิดยังไงก็ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ เดี๋ยวพี่จะดูว่าแบบ เออ ทุกคนแบบ มีใครคิดเหมือนเราไหม เราคิดว่าแบบ มันเป็นอย่างนี้อะ แล้วมันแบบ มีใครคิดเหมือนเราไหมนะ เพราะว่าแบบเหตุผลมันอาจจะเป็นอย่างนี้ที่แบบเปิดปฏิทินไปแล้วอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย บางทีนะ ฉันว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ มีเบอร์รี่เยอะมาก อืม เมื่อก่อนจะเป็นข้าว จะเป็นข้าวโพด อันนี้ก็เข้าใจได้ เพราะว่าเลเวลเล็กๆ เขากำลังปลูกขายกัน กำลังปลูกให้แบบ กำลังปลูกให้แบบหาเงิน เออ เพื่อจะซื้อนั่นซื้อนี่ อะไรฟีลแบบนี้ไง อืม วันนี้ก็มาคุยเจาะแจ๊ะ สนุกไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เพราะว่าเออแบบเราก็คิดแค่คิดว่าจะมีใครคิดเหมือนเราไหม แล้วก็เราคิดว่ามันมันสวยงามนะ ทุกทุกคนถึงได้ปลูกมัน แล้วคราวนี้พอมันสวยงามเนี่ย มันก็ขายไม่ออก เพราะว่าต่างคนก็ต่างปลูกต่างแย่งกันขาย สำหรับคนที่คิดว่าปลูกให้มันสวยงามเนี่ย ก็ก็ไม่ได้ผิด เพราะว่ามันสวยจริงๆ จะปลูกเพื่อเพื่อที่จะขายพี่ขอแนะนำว่าปลูกอย่างอื่นดีกว่านะคะทุกคน เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็คงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าจะมาเล่าอะไรให้ฟังรอติดตามกันนะคะ